โรงเรียนเอกชนส่อเจ๊ง หนึ่งพันสี่ร้อยแปด แห่ง อนุบาลโคม่าสุด เก็บค่าเทอมได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด สิบเก้า คือธุรกิจการศึกษา โดยเฉพาะโรงเรียนสอนเอกชน ทั้งในระบบและนอกระบบ เนื่องจากผู้ปกครองเลือกที่จะประหยัดค่าใช้จ่าย ชะลอการจ่ายค่าเทอม ส่งผลกระทบต่อครูผู้สอนและรายได้ของโรงเรียน โดยเฉพาะโรงเรียนเอกชนอนุบาล เก็บค่าเทอมได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นายอรรถพลตรึกตรอง เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ว่า โรงเรียนเอกชนที่เปิดให้บริการเวลานี้ ได้รับผลกระทบมากที่สุด ก็คือโรงเรียนอนุบาล โดยสอนตั้งแต่เด็กชั้นอนุบาลและเตรียมอนุบาล เพราะการเรียนออนไลน์ไม่ได้ตอบโจทย์กับเด็กเล็ก เมื่อพ่อแม่ต้องเลี้ยงบุตรหลานเอง จึงเลือกที่จะชะลอการจ่ายค่าเทอม จึงส่งผลให้เกิดปัญหากับครู และรายได้ของโรงเรียนจากการเก็บข้อมูลของคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน พบว่าตั้งแต่โควิดระบาดรอบแรก มีโรงเรียนทั้งในระบบและนอกระบบ ยื่นเลิกกิจการกว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบ แห่ง เลิกกิจการไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด แห่ง โดยส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนกวดวิชาและโรงเรียนสอนวิชาชีพ โดยในจำนวนยื่นเลิกกิจการ หนึ่งพันสามร้อยสิบ แห่ง ที่ต้องเลิกกิจการแน่นอน เหลือแค่ขั้นตอนเอกสาร แบ่งเป็นโรงเรียนนานาชาติอีก ห้า แห่งโรงเรียนสามัญ และโรงเรียนอนุบาล เก้าสิบแปด แห่ง โรงเรียนนอกระบบกวดวิชา สามร้อยหกสิบห้า แห่ง มีข้อมูลที่น่าสนใจว่า ปัจจุบันโรงเรียนเอกชนในระบบทั่วประเทศ มีทั้งสิ้น สามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แห่ง คาดว่าเลิกกิจการแน่ๆ เก้าสิบแปด แห่ง โดยตัวเลขที่ยื่นเลิกกิจการกว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบ แห่งนั้น จากการเก็บข้อมูลจริงๆ ตัวเลขของการเลิกกิจการนั้นน่าจะถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปด แห่งทั่วประเทศ นั่นเท่ากับจะส่งผลกระทบต่อบุคลากรทางการศึกษา ตกงานมากกว่า สี่พัน คน ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ